สิงโตน้ำเงินครามเชลซีบุกเชือดทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ด้วยสกอร์1-0แบบนิ่มๆในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวอร์ซันพรีเมียร์ลีกในนัดที่ 10 โดยในเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่บุกบี้ขยี้ทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์พอนาที 34 ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ได้เฮจากทางฝั่ง มอยเซสไคเซโดเอซิดในทางฝั่งเจ้าเปโดหัวหอกตัวเก่งซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีออกนำทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ด้วยสกอร์1-0และประตูนี้ก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้และเป็นประตูใส่ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสถิติหลังเกมทางฝั่งเจ้าถิ่นครองบอลไปเพียง 48% ส่วนทางฝั่งเชลซีครองบอลไปถึง 52% ในเกมนี้ทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์สร้างโอกาสยิงเพียง 3 ครั้งและเข้ากรอบเพียงหนเดียวส่วนทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในเกมนี้พวกเขาสร้างโอกาสยิงถึง 15 ครั้งเข้ากรอบ 9 ครั้งเป็น 1 ประตูโอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซี หลังจากจบเกมนี้ทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ลั่งอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากแข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 17 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 9 ส่วนทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีลั่งอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 17 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 7 ซึ่งมีคะแนนเท่าเดียวกับทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์เพียงแต่ประตูได้เสียพวกเขาเป็นรองไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์เท่านั้น